คักแท้บัดนี้ เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ มาพี่น้องไหม นี่ก็จังว่านึ่งปลา ลงใต้จักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีทุกทิศทั่วไทยก็แล้วกันครับพี่น้องครับผม ฝนย้อยจักหน่อยนะพี่น้องครับผม โอ้ พี่น้องครับ นี่แจ่วเอ็ดเองกับมือใส่ปลาแดกปลาร้าเฮานี่ล่ะ นึ่งปลากะพงน้ำก่อยนะครับ ก่อยทางใดน้อนะ ทางสุราษฎร์ก็ว่าไปเนาะ ปลาทางน้ำก่อยนะ ก็สิแม่นทางภาคใต้นั่นตั๊ว นี่ครับ โอ้ย เป็นจัง โอ้ หอมพี่น้องครับ เนื้อหวานๆ นี่ เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย ยังฮ้อนอยู่พี่น้องครับ ต้องใส่ช้อนเนาะ มาพี่น้องมา ฮ้อน พี่น้อง ถ้าเป็นปลาบ้านเฮาก็เป็นปลาอันเขาก่ำนะพี่น้องเนาะ โตเพิ่นคล้ายๆ กันกับปลานางก่ำนะบ้านเฮา ปลากะพง 6 โมงครึ่งพี่น้องครับผม อีกสัก 20 นาทีก็มืดแล้ว โอ้ สีกปลาแดกก็สิแซ่บอยู่เด้พี่น้อง ปลาแดกตอนแหม เบิ่งนี่ กะหล่ำเปื่อย พี่น้องครับผม บ่เบิดก็อย่าว่าบ่าวมัสพาเพลินเด้อพี่น้องครับผม ลูกในบ้านหวานในสวนคือเก่านั่นแหละ <laughs> กินฟ้าวจักหน่อยพี่น้องครับ เพราะว่ามืดแล้วนะครับ บ่าวมัสจัดคลิปอยู่บ้านคือกันเด้อครับ ท้าทายความมืดอีหลีอีหลอ เนี่ยครับ ดีอย่างหนึ่งปลากะพงขาวนะพี่น้องครับ บ่มีก้างเส้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีก้างเส้นนี่กินบ่ได้เลย โอ้ ว้า บ่เป็นเผ็ดเด้พี่น้อง ฮ้อน โอ้ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนมันเนาะ ผมต่อไฟแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับ เอาพี่น้องครับ แจ้งแล้วมาเนี่ย ฟังเสียงนกกาเหว่าเนาะ ยามมื้อแลงนะพี่น้องครับ ยามสู่ลาว พอดีกินข้าวแลงเนาะ ใจเย็นๆ พี่น้องครับ โอ้ อาบน้ำมีไหม
มีสามคนหนึ่ง
<laughs> พี่น้องครับ เดี๋ยวเอามาตัว ไม่ได้ตัวเด้ ปลากะพงขาวเลย โอ้ นี่พี่น้องครับ โอ้ เปื่อยดีครับ ไอทวนๆนะพี่น้องครับนี่ ฮ้อนๆเลย ยังได้จะกินผักได้ล่ะพี่น้อง ฮ้อนครับ โอ้ ซ้อนแจ่วพี่น้องเนาะ สูนบ่ได้เลยพี่น้อง ฮ้อน ปลาสดๆใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ หวานครับ โอ้ โอ้ มีแฮงท้องพี่น้องครับ โอ้ เอา ลุยมือเดียวเลย จักข้างใดเป็นข้างเด้อ สไตล์บ่าวมัส ปลาแดก ปลาแดกตอน สูนบ่ได้เลย ฮ้อน พี่น้อง โอ้ แซ่บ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  มาเด้อ เอฟซีครับผม ทุกทิศทั่วไทยเนาะ นี่ โอ้ ยังว่ากินข้าว พี่น้อง แซ่บครับ คือนึ่งปลา นี่ละ ถืกกลิ่นปลาแดกบ่ ขาว ขาวกัน หมาเจ้าของคือ จะคว่ำปานคนเนี่ย เพื่อพี่เพื่อน้อง โอ้ย เกือบบ่ได้เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ ยังมาเดี๋ยวมึงเหรอ กินเป็นอยู่ปลา ใส่ลองเบิ่ง เอากินปลาพี่น้อง ข้าวน้ำตาล <coughs> หมูสั้นซองลอง หมาพาดนี่เนาะ รู้จักความปานคน เอ้า คือเว้าดูแต่ <laughs> นี่ครับ กินบ่แก้ว เอาพี่น้องครับ ซ้อนตักเบิดไวเด้อพี่น้องครับผม ปลาบ่มีก้างเส้น มีก้างครีบ ก็เลยเบิดไว นี่พี่น้อง เบิดแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ชมเพื่อความบันเทิงและโปรดเคยทุกนิดนะครับ โอ้ หนังท้องอย่าปลาเด้อ หนังท้องปลานี่ หม่องแซ่บหม่องนัว เอา นัว หอม ท้องปลา ข้าว 20 บาทพี่น้อง เบิดเลย ก็สิแซ่บคักตั๊ว เอา กินบ่ ไป ลองเบิ่ง ขออภัยนะครับเด้อ บอกคำไหนบ่สุภาพก็ได้ กับอันสุนัขดอกหว่า หม่องแซ่บคือหนังท้องเลยพี่น้องครับ ปลาตัวใหญ่เนาะ คักเลย โอ้ มา มีสองมือเลย ยุงมาแล้ว ได้เวลาแล้ว ทางไหนล่ะ กลาง เอาพี่น้องครับผม คักคัก ขอบคุณอีพ่ออีแม่ น้องๆ อ้ายๆ รุ่นๆ เดียวกันนะครับ ช่วยกันสนับสนุนเนาะ ชมคลิปทุกคลิป คลิปหน่อยคลิปหลายก็ดีใจครับพี่น้อง ขอให้มาเบิ่งอันคลิปบ่าวมัสนะครับเนาะ บ่เลื่อนผ่าน ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขออยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีครับ เอา <laughs> โอ้ โอ้ อ้าว พี่น้องครับ เอา จบแล้ว <laughs> ว่าจังได๋ล่ะบัดเนี่ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว คาคอเด้ เดี๋ยวฟ้อนให้พี่น้องเบิ่งก่อน